ZTRUS ครับเราเป็น AI ที่ให้บริการ automate งานบัญชีทั้งฝั่งขายและฝั่งซื้อ ก่อนเข้าสู่ระบบ ERP ด้วยเทคโนโลยี AI-OCR ครับ เราสามารถอ่านเอกสารภายนอก เช่น ใบสั่งซื้อจากลูกค้า อ่านข้อมูลทำความเข้าใจ และเปิด sales order ให้กับลูกค้าได้อย่างอัตโนมัติครับ และอ่านเอกสารใบส่งของใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษี เพื่อที่จะมาตั้งหนี้ให้กับลูกค้าได้ครับทำให้ผู้ประกอบการมั่นใจได้ว่าใช้ ZTRUS แล้ว เราจะได้ข้อมูลทางบัญชีที่ถูกต้องรวดเร็วภายใต้ต้นทุนที่ต่ำลง เวลาที่สั้นลงนะครับ โดยเฉพาะนักบัญชีครับของแต่ละบริษัทเนี่ยสามารถที่จะใช้เราเพื่อช่วยลดความเครียด ไม่ต้องทำงานหลังขดหลังแข็ง ลดความเจ็บปวดที่ต้องทำงานกลางค่ำกลางคืน ลดความเครียดในการทำงานแข่งกับเวลาเพื่อให้ได้ผลลัพธ์และความถูกต้องของข้อมูลครับทำให้ผู้ประกอบการและนักบัญชีใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขได้ข้อมูลที่ดี ไม่ต้องเร่ง และก็มีข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนครับ จริงๆแล้วครับผมจบวิศวะครับทางด้าน AI มาโดยเฉพาะ แต่คุณพ่อคุณแม่เป็นนักบัญชีครับ ผมเห็นว่างานของนักบัญชีเนี่ยคืองานที่ทำงานกับเอกสารมากมาย ต้องทำงานกลางค่ำกลางคืน แข่งกับเวลามีโอกาสผิดพลาดสูง นี่คือแรงบันดาลใจที่ผมอยากจะช่วยยกระดับชีวิตของนักบัญชี และยกคุณภาพงบการเงินของผู้ประกอบการที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อยอดทางธุรกิจได้ครับ